สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม ที่สวนเฌอแลนด์นะครับมาอยู่ที่แปลงฝรั่งนะครับวันนี้มาขยายพันธุ์ฝรั่งด้วยวิธีการตอนนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ก็เราก็จะทำตอน การตอนฝรั่งนะครับ อันดับแรกก็ต้องเลือกกิ่ง ที่เราจะจะตอนไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ แล้วก็เตรียมตุ่มนะมามามาทำการตอนนะครับ ลักษณะการตอนก็ง่ายๆนะครับวิธีการตอนเนี่ยเป็น วิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับการขยายพันธุ์พันธุ์ฝรั่งนะครับ แต่อาจจะใช้ระยะเวลา นานสักหน่อยนะครับ แต่มันง่ายตรงที่เราไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับ ไม่เหมือนกับการทาบกิ่งที่ต้องเตรียม ต้นต้นที่เราเพาะเมล็ดนะครับ แต่วิธีการทาบกิ่งก็จะทำให้ให้ได้ต้นพันธุ์ที่ เร็วขึ้นนะครับ ทาบกิ่งจะประมาณ สิบห้าวันถึงสามสัปดาห์นะ สิบห้าถึงยี่สิบวันเนี่ยน่าจะติดแล้ว สามารถตัดได้แล้วนะครับ แต่การตอนเนี่ยก็ ต้องเป็นเดือนขึ้นไปนะครับ อยู่ราวๆสองเดือนนะครับ รากถึงจะออกเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการตอนกันนะครับ เราจะเลือกกิ่งที่ ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็พุ่งกิ่งพุ่งออกมานะครับ ก็จะเลือกข้อที่ ประมาณนี้ นะครับ ก็จะ ไม่ก่อนไม่แก่เกินไปก็ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ ก็ปิดไว้ นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เลือกข้อนี้นะ เป็นการที่เราจะตอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ครีมตอนนะครับครีมตอนกิ่ง ก็ครีมตอนกิ่งนะครับ ก็ ฟันใต้ข้อนะครับนะครับใต้ข้อที่เราเล็งไว้เมื่อกี้ ฟันใต้ข้อนะ ครับแล้วก็ ใช้ครีมตอนนะครับ หมุนนะครับ บิดควันเสร็จแล้วเราก็บิดหัวบิดล่างนะครับ มันก็จะหลุดออกมานะ นะครับ ถ้าก่อนเราตอนเนี่ยฝนตก หรือว่าเราให้น้ำเพียงพอเนี่ยมันก็จะ เปลือกมันก็จะร่อนง่ายนะครับ ถ้าเราเลือกกิ่งที่ถูกต้องก็ก็จะทำให้ มันร่อนง่ายก็จะตอนง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ ผม ทำใส่ขวดสเปรย์ไว้นะ ก็ฉีดลงไปตรงแผลที่เราคว้านนะครับ ตรงบริเวณนี้รากมันจะออกบริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้มันหมาด แห้งหมาดกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาหุ้มด้วยตุ้มกันครับ เมื่อแผลที่เราคว้านนะครับ พ่นน้ำยาเร่งรากไปแล้วนะครับ มันเริ่มหมาดแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะหุ้มด้วยตุ้มตอนกันนะครับ ตุ้มตอนเราก็จะกรอกใส่ถุงแบบนี้นะครับ เป็นขุยมะพร้าวเนาะ นะครับ ก็ แช่น้ำนะครับ ไม่ไม่ไม่แห้งหรือว่าเปียกเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเปียกไปหน่อยครับ บีบบีบออกหน่อยนะครับ ผ่าแล้วก็ แหวกออกนะครับ ให้ ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งตอนนะครับ มาลงไว้ ในนี้เนาะครับ ก็ นี่นะ กิ่งนะครับ ให้ ตรงข้อที่เรา เล็งให้รากมันออกเนี่ย เล็งให้ข้อมันอยู่ตรงกลาง นะครับ ข้อมันอยู่ตรงกลางตุ้มนะครับ แล้วก็ทำการหุ้มนะฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย แนะนำให้หันแผลที่เราผ่าตุ้มเนี่ยคว่ำลง นะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสที่ฝนจะตกทับนะ เพราะฤดูฝนนะครับ มันก็จะทำให้ตุ้มเราเนี่ยเปียกเกินไป พอเปียกเกินไปนะครับ ก็มีผลทำให้ อาจทำให้ มันชื้น ความชื้นเนี่ยทำให้การออกรากเนี่ยมันยากนะครับ ความตุ้มนะครับ แล้วก็ นะครับทำการมัดนะ การมัดก็มัดให้แน่นนะครับ เพื่ออะไร พอเขาออกรากมาปุ๊บเนี่ย ตุ้มมันจะได้ไม่ ไม่เคลื่อนที่นะครับ รากมันจะได้ไม่ขาด ตอนที่มันออกรากก็ต้องมัดให้ ให้แน่นระดับหนึ่งนะครับ ให้มันไม่ขยับนะ ก็จะช่วยให้ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะ เดี๋ยวเรารออีกประมาณสองเดือนนะครับ ไม่เกินสองเดือนก็รากก็น่าจะออกเต็มนะครับ ก็สามารถเอา ไปตัดปลูกได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จพิธีการ ตอนกิ่งฝรั่งนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ สำหรับคนที่ มือใหม่นะครับ ก็ลองทำนะครับ ไม่ยากเกินเกินไปนะ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้มีอุปกรณ์อย่างเช่นคีมตอนกิ่งก็ ใช้มีดก็ได้นะครับ ก็คว้านสอง สองครั้งแล้วก็กรีดกลางแล้วก็เอาออกนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะมากมายนะครับ ก็ ถ้าเป็นฤดูร้อนนะ ถ้าเราตอนในช่วงแล้งนะครับ ก็จะกลับกันนะนะ เราต้องการความชื้นให้ตุ้มมันมันอยู่จนเกิดการออกรากนะ ภายในสองเดือน ตุ้มต้องชื้นนะ บางครั้งอาจจะต้องรดน้ำนะครับ ก็ การที่เราตอนในฤดูร้อนเนี่ยต้องรักษาความชื้นให้ได้เยอะๆ ก็อาจจะมีการหุ้มด้วยฟอยล์ เพื่อไม่ให้ความการคายความชื้นเนี่ยออกไป หรือว่ามีการรดน้ำให้กับตุ้มตอนระหว่างที่เราตอนกิ่งนะครับ ก็มีอยู่หลายรูปแบบนะ ก็ จะต้องไปศึกษาต่อนะครับสำหรับการตอนในช่วงฤดูแล้งนะครับ แต่ถ้า มีเวลาเดี๋ยวจะมาทำคลิปของการตอนกิ่งในช่วงฤดูแล้งยังไงให้ให้รอดนะครับ แต่ช่วงฤดูฝนเนี่ยไม่ยากนะครับ ตอนสองเดือนยังไงก็ออกรากสำหรับฝรั่งนะครับ ไม่ยากเกินความสามารถนะไปลองทำกันดูนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ